ก็สวัสดีนะครับ สวัสดียามสายๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงแล้วนะครับ ก็มาทำงานนะครับวันนี้ <coughs> นี่มาดันพ้นนะครับ มาดันพ้นออกแล้วก็แล้วก็ดันลงไปข้างล่างนะครับนี่ ดันไปนู่น ดันลงไปล่างหมดเลยนะครับ ก็ โพนนี้ก็ ใหญ่อยู่นะครับ วันนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับ แต่แต่มันหนาวเนาะ แต่มันหนาว นี่เห็นไหมโพน นี่นะครับโพนนี่ ก็ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่ประมาณหนึ่งอยู่ นี่ ก็ตอนนี้ดันนะครับ ดันดันลงมาข้างล่างนี่หมดเลยนะครับ ก็ โอ้มีทั้งรูหนูด้วย มีหนูไหมดอกนี่ ไม่น่าจะมีนะ มันออกหมดแล้ว นี่นะครับ คือเอาโพนนี้ออกให้หมด แล้วก็ดันลงมาข้างล่างนี่ แล้วก็ต้นไม้ก็นี่ ต้นข่อยนะครับ นี่ต้นข่อย ต้นข่อย ต้นข่อยเลย เอาจะเอาออกได้ไหมเนี่ย อู้ ดูอะ ตอข่อยก็มี แต่ต้น ต้นสะเดา โอ้ย ต้นอะไรนะ ต้น เอ่อ อันนี้มันน่าจะ ต้น ต้นอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ภาษาลาวเขาเรียกบักบักข้อบักข้อบักข้อ ต้นบักข้อ เอ่อ คือภาษาไทยก็เรียกไม่ถูกเนาะ คือเราจะเอาออกนะครับ โพนนี้ มันจะยากตรงต้นไม้แหละครับนี่ แน่นอนเลยผมว่าต้นไม้ยากแน่นอนเลย จะเอาออกได้ไหมเนี่ย ก็คือเจ้าของเขาต้องการให้เอาออกนะครับ ก็คือเราก็ต้องเอาออกเนาะ เพราะว่าเรา อาชีพรถไถเราก็ต้องเอาออกนะครับ กี่ชั่วโมงดอกจะเสร็จนี่เนาะ คือมัน มันเยอะนะครับนี่เห็นไหมต้นไม้ยังเยอะเลย มันยากไอ้ต้นข่อยนี่นะครับ ต้นข่อยเอาออกยากที่สุดเลย เนี่ย ไม่รู้จะเอาออกได้หรือเปล่า แต่ว่าทางนี้ผมก็จะพยายามเอาออกให้นะครับ เจ้าของนา แต่ว่าต้นต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่อะเราไม่รู้ว่าจะเอาออกได้หรือเปล่าครับ ก็ คอยมาดูกันนะครับ มาลุ้นกันว่า <laughs> ผมจะเอาออกได้ไหมเนาะ ก็น่าจะ เดาๆคร่าวๆนะครับ ผมว่าน่าจะสี่ชั่วโมงนะครับ ประมาณสี่ชั่วโมง ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงนี่แหละ เพราะว่ามันจะยากต้นไม้นะครับก็ดูถ้าต้นไม้ถ้าเอาออกได้เราเอาออกนะครับ แต่ถ้าเอาออกไม่ได้ เราก็ ไม่ต้องเอาออกนะครับ ก็คือเจ้าของนาเขาบอกมาอย่างนี้ ก็วันนี้เราก็เอา แอล ห้าสิบ มานะครับ มากับพันสี่นะครับพันสี่ เพราะว่าพันหกเอาออกไม่ได้นะครับเราผ่านไปนะครับสี่สิบนาทีนะครับ นี่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่โล่งเลยทีนี้เหลือสองต้นนะครับ เหลือสองต้นเนาะ นี่เหลือสองต้นนะครับเหลือต้นต้นต้นคอยกับต้น เอ่อต้นตะเครานะครับนี่เออรู้จักแล้วต้นตะเครา นี่ก็โอ้ รากมันเยอะนะครับ เดี๋ยว อันนี้ต้นเล็กนี่ก็เอายากนะครับนี่เอาอย่างยากเลย มัน รากมันเยอะนะครับนี่เห็นไหมผมตัดรากออก ดูมีแต่ราก ก็เหลือต้นสองต้นนะครับนี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูครับ เห็นไหมนี่ โอ้ย รากมันเยอะนะครับ ดู เดี๋ยวเราจะให้ฟังท่อนะครับจากท่อลั่นๆเลยนะครับ นี่ก็ท่อ เดี๋ยวผมจะตรงนี้แหละว่าผมจะถอยขึ้นนะครับ ถอยขึ้นเกาะเกาะเกาะลงครับมันต้องเกาะเรื่อยๆนะครับเกาะเรื่อยๆถ้าเอาผาหน้าดันมันโอ้นานนะครับ เอาผาหน้าเซะมันนานครับมันต้องไถไถเกาะลงเกาะลงก่อนนะครับให้มัน ให้มันให้มันมีรถให้มันมีที่ยืนรถอ่ะแล้วก็ค่อยเอาผาหน้า ดันอีกรอบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ก็อันนี้เราจะเอาต้นตะขอออกนะครับนี่พอเราจะล้มต้นตะขอนะครับ ก็ไปดูกันเลยเนาะ โอ้ย โอเคครับก็ต้นตะขอลงไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวต่อไปก็เหลือต้นข่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วก็ดันยังไม่เสร็จนะครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับก็ <laughs> ไอท่อไอน้ำมันไฮดรอลิกครับท่อเนี่ย มันรั่วนะครับนี่ มันไม้แทงครับนี่ แทงโอ้โห ไม่รู้กี่บาทนะครับเนี่ยน้ำมันหยดเลยครับนี่ดูอะ หวา สวยมากเลยครับนี่ น่าจะเปลี่ยนใหม่หมดทั้งเส้นนี่แหละครับนี่ ไม่รู้ว่ากี่บาทแล้วครับ เอาแล้ว ดูมันมันแทงครับแล้วมันเบี้ยวเลยนั่น มันแทงแล้วเนี่ยดู โอ้โห ไม่รู้ว่ากี่บาทแล้วครับนี่ สวยครับ <laughs> ไม่รู้มันโดนอะไรแทงเนี่ย เบี้ยวหมดเลย อันนี้เกียร์ ชุดเกียร์ก็เบี้ยวนะครับนี่ อะไรวะตัวนี้วะ ชุดชุดเบรก เบรกไม่ได้เลย เบี้ยวหมดเลยครับ เบรกก็เบรกไม่ได้ ติดหมดเลย เฮ้ยหรือมันเบรกไปวะ โอ้ครับช่วยครับก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านแล้วครับเดี๋ยวให้ช่างมาดู โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วนะครับใน เอ่อก็ ของเนี่ยก็ร้อย แปดสิบบาทโอ้ร้อยเก้าสิบนะครับนี่ดูอะ ร้อยเก้าสิบ ต้องวิ่งมาซื้ออยู่ที่บุรีรัมย์ โอ้เสียเวลานะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะ มามาศูนย์นะครับ ของเราแค่ ร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็วิ่งมาซื้อที่บุรีรัมย์เนาะเพราะว่า มันไม่มีนะครับอยู่นางรองก็ไม่มีนะครับก็ถามอยู่นางรอง ก็ นางรองไม่มีนะครับก็ ก็เลยมาบุรีรัมย์ โทรถามบุรีรัมย์ก็บุรีรัมย์มีนะครับมีของก็เลยมานะครับ <laughs> ไม่มาเราก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ของอย่างนี้มันมันมันจำเป็นนะครับ เสียแล้วต้องเปลี่ยนเลยครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ นั่นแหละร้านช่างกันนะครับเนาะ ก็ นี่ก็มา มาซื้อที่บุรีรัมย์นะครับเสียเวลามากครับร้อยเก้าสิบบาทเนาะมาซื้อที่บุรีรัมย์โอ้โห เนี่ยไปครับ ก็อันนี้ <laughs> ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ร้อยเก้าสิบบาทดูค่าช่างค่าช่างสามร้อยนะครับก็เป็นเอ่อเราก็หมดไปเอ่อ ร้อยเก้าสิบบวกสามร้อยนะครับก็เป็นสี่ร้อยเก้าสิบหมดสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สายนี้ไม่รู้จะแตกหรือเปล่าครับนี่ ไม่รู้จะแตกหรือเปล่าผมว่า มันจะรั่วอีกไหมครับก็มารอมาดูกันนะครับว่ามันจะรั่วอีกไหม โอ้ย เนี่ยร้อยเก้าสิบนะครับนี่ เนี่ย ศูนย์นะครับไปต้องถึงเอ่อศูนย์บุรีรัมย์เลยนะครับนี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ซื้อกล้องมาด้วย เปลี่ยนกล้องใหม่เลยนะครับ แต่ว่าไอ้นั้นไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกไม่ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่กรองใหม่ โอ้ ทรมานนะครับ แค่นิดเดียวเองนี่ ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมวิ่งต้องไปไปบุรีรัมย์นะครับค่ารถ เอ่อค่าน้ำมันต้อง เจ็ดแปดร้อยนะครับ <laughs> แต่ค่าไหลร้อยเก้าสิบบาทโอ้โห อย่างนี้ก็มีนะครับก็ ก็แค่นี้ครับ